สวัสดีพี่น้อง ผู้มีรถมีเกวียน ผู้มีงัวมีควายไปแก่ปอลงน้ำ ผู้มีชามมีถ้วย ผู้มีอวยดอกมีแอ่ง ปลูกบักแตงบ่ล่ะเจ้า รวยข้าวบ่ล่ะเธอ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินแกงเหล็กนำกันมื้อนี้ แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัว ภาพยนตร์ควาย มา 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 แซ่บๆ นำกัน มีฮอดซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้อง ของหวานกันหนึ่งหวี กินแซ่บๆ กินสองถ้วยนี่แหละครับ <laughs> บ่ต้องถามว่าผู้ใดกินนำ กินคนเดียว เปรี้ยวอุรา ตัว ก็ว่า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง หายเจ็บหายไข้เด้อ ผู้ใดเป็นหยังก็ได้ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ให้หน่อย กดแชร์ด้วยเด้อ ช่องน้อยๆ ฝากไว้ให้เป็นอ้อมอกอ้อมใจแน่ เอาทำท่าเอามือไปสะดุดก็ได้เด้อครับ <laughs> นะครับเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อีสานพลัดถิ่น สืบสานตำนานอีสาน ช่องยูทูบน้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแน่เด้อ ให้ลูกให้หลานสนับสนุนแน่ ไปละครับ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคน สบายดีครับ